อืม มีนี่ด้วยนะ ใครสายหมูสามชั้น ถึงแล้ว ดู๋ดี๋รอบดึก ใช้มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสจัดจ้าน เดี๋ยวไปคุยพี่ที่ร้านกันนะครับ สวัสดีครับ ครับพี่ที่นี่อะไรสั่งบ่อยอะพี่
เอ่อก็จะเป็นรวมทุกอย่างค่ะ
รวมทุกอย่างเนาะครับผม
ค่ะ
ของผม
เป็นเย็นเย็นตา
เอาเป็นเย็นตาโฟดู๋ดี๋รวมทุกอย่างครับผมก็คือจะใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
โหดูดิ ไข่น่ากินมาก ไข่มะตูม มาดู พี่เขาจะใส่ทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
นี่ แล้วก็หมูเด้งนี่ก็คือเขาก็สั่งกันบ่อยใช่ไหมพี่
สั่งบ่อยค่ะ
ครับ ก็คือ
แต่
ดู๋ดี๋หมูเด้งนั่นเองแต่ของผมคือ
รวมทุกอย่างมี เด้งให้ด้วย
ใส่เป็นรวมทุกอย่าง
ใช่
โอ้น่ากินมาก อันนี้มีหม้อลวกเส้นแบบนี้เลย
ของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำจะต้องปรุงน้ำยำต่างหาก นะคะ
สีสวยมากเย็นตาโฟ
โอเค
อ่า มีแต้มอย่างนี้ด้วย น่ารัก น่ารัก
โอเค ก็จะกินเกี๊ยวกรอบหน่อยนึง สวยไหมคะ
อ่า เรียบร้อยแล้ว โอ้ น่ากินมากครับผม เย็นตาโฟดู๋ดี๋รวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่างค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดสี่โมงเย็นถึงตีสามนะคะ
ครับ ร้าน ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่ ผมเห็นก็คือตรงข้าม เอช เอ็ม เนาะ
ใช่ค่ะ
แยก แยกบางแสนสายสอง
ใช่
มีทั้งหมดกี่สาขาครับพี่
สองสาขาค่ะ
มีที่ไหนบ้างครับพี่
มีที่ศรีราชาสาขาหนึ่ง
ฮะ
อ่า แล้วก็บางแสนสาขาหนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับผม เมนูเด่นก็คือมีดู๋ดี๋หมูเด้งเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดู๋ดี๋รวมทุกอย่าง
ใช
ค่รับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเย็นตาโฟดู๋ดี๋รวมทุกอย่างคือจะใส่เลือดด้วย
ใช่ใส่ทุกอย่างค่ะ
ครับแล้วก็ใส่ทุกอย่างเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องครับ เนี่ยที่เห็นป้ายก็คือมันเปิดสี่โมงเย็นถึงตีสามทำไมถึงเปิดเวลานี้ครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วคอนเซปต์ร้านเราก็คือด้วยทำเลที่อยู่ในบริเวณที่มีร้านเหล้าแล้วก็มีบาร์อะไรเงี้ยครับพี่มันเลยทำให้เราต้องเปิดดึกเวลากลางคืนเพื่อสามารถดึงลูกค้าได้ในเวลาที่เขาแบบว่ากลับกำลังจะกลับบ้านหรือว่าหิวข้าวในเวลากลางคืนเงี้ยครับพี่
อ๋อเคยสังเกตว่านี่อยู่อยู่ข้างร้าน
ครับผม
ร้านดนตรีด้วย ร้านเหล้าด้วย
ครับผมก็เลยชื่อชื่อร้านว่าดู๋ดี๋รอบดึกนะครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เมนูดู๋ดี๋รอบดึกมีตามนี้เลย อ่าก็จะมีดู๋ดี๋หมูเด้ง กระดูกอ่อน ทะเลเนื้อปูเกี๊ยวปูแล้วก็อันนี้ครับ ถ้าเกิดได้รวมก็คือดู๋ดี๋รวมทุกอย่างเลย แล้วก็มีโซนเย็นตาโฟนะครับก็มีเย็นตาโฟดู๋ดี๋หมูเด้งกระดูกอ่อนทะเล เกี๊ยวกุ้งครับอ่าแล้วก็นี้ที่ผมสั่งไป ก็คือเย็นตาโฟดู๋ดี๋รวมทุกอย่างนะคือใส่ทุกอย่างของร้านเลยนะฮะทุกชามปรุงพร้อมทาน ใช้น้ำมะนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิมก่อนปรุงเพิ่มนะครับได้แล้วมาชิมกัน โอ้ดู มีไข่มะตูมด้วย อันนี้ครับที่เด็ด ของดู๋ดี๋นะครับเป็น หมูเด้งนะครับ ชิ้นใหญ่มาก อ่า ก็มีพวกกระดูกอ่อนนะฮะ ลูกชิ้น อ่าจุกๆเลย อันนี้เป็นเย็นตาโฟนะครับก็จะมีพวก ปลาหมึกด้วย พวกปลาหมึกด้วย แต่อันนี้ที่ชอบมากๆเลย มีมีมีพอดี เป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับ อ่าทั้งตัวเลย มาชิมกันดีกว่า ขอนี่เลย ไข่มะตูมกันเลย อืม หอมหวานมาก แล้วก็มาสดน้ำ สดน้ำกัน อืม ไม่ต้องปรุงจริงครับ มันเข้มข้นอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เย็นตาโฟไปด้วยก็มีกลิ่นหอมเย็นตาโฟ อ่า อ่า มานี่เลย หมูเด้ง ลองดีกว่า อืม เป็นหมูเด้งทรงเครื่องนะ คือแบบ มันมีรสชาติ อร่อยในตัว อืม ฟิน มีเส้นตาม อ่า อร่อยอร่อยครับ ไม่เคยกินอันนี้มาก่อนนะเย็นตาโฟดู๋ดี๋อ่ะนี่ครั้งแรกเลย อันนี้ก็ ตัวกระดูกอ่อน ลูกชิ้นถ้าเกิดสมัยเด็กๆนะ ต้องรีบต้องรีบกินก่อน เดี๋ยวโดนเพื่อนแย่ง อืม อืมเกี๊ยวกุ้งเต็มตัว อืม เกี๊ยวกุ้งแบบก็หอมแล้วแบบ อร่อยด้วยนะรสชาติทรงเครื่องอ่ะ อืม มีนี่ด้วยนะ ใครสายหมูสามชั้น มีหมูสามชั้นด้วย อืม ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอร้านอื่นนะ ที่แบบก๋วยเตี๋ยวเป็นหมูสามชั้นด้วยอ่ะ อืมฟินว่ะ เดี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อร่อยครับผม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันก็ต้องมีเกี๊ยวทอดนะ ฟิน จะติดใจหมูเด้งนะ หมูมันทรงเครื่องอร่อยดี อิ่มแล้วนะครับอันนี้คือเย็นตาโฟดู๋ดี๋ต้มยำรวมทุกอย่างนะครับก็อร่อยอร่อยมากครับก็ไม่เคยกินเย็นตาโฟต้มยำนะครับของดู๋ดี๋มาก่อนก็ได้กินครั้งนี้นะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากมาลองนะครับก็มาลองได้นะครับตรงข้าม H ทู เอ็ม นะครับ ก็เปิด สี่โมงเย็นถึงตีสามเลยนะฮะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะฮะก็ ชอบกดไลค์นะครับผมก็ถ้าเกิด อยากชวนเพื่อนนะครับก็กดแชร์นะครับหรือว่าใครอยากให้ไปกินอะไรนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะฮะหรือทาง inbox ก็ได้ครับวันนี้ก็ลุงกอล์ฟลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย